วันทาอินทโชติค่ะ ฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 อาการเหมือนคนใกล้ตาย ให้แนะนำทานเซนิติน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก ฉันมั่นใจ 100% นะคะว่าเซนิตินจะเป็น สิ่งสุดท้ายค่ะที่ฉันเลือก ขอฝากชีวิตไว้กับเซนิติน
ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีงั้นหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงมาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซนิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น ถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์ ป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีงั้นหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงมาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซนิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น ถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะป่วยมาเป็นมีเบาหวานความดันเนี่ยมาก่อนเมื่ออายุ 42 ปีงั้นหมดความหวังเพราะว่ารับ ทานยามานี่ 20-30 ปีแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่ทรุดลงทรุดลงทรุดลงเรื่อยค่ะ มาครั้งสุดท้ายที่ฉันตกใจมากคือฉันบวมท้องนี่โตค่ะแล้วก็เท้านี่บวมหมดใส่รองเท้าไม่ได้ทีแรกมันผอมก่อนค่ะผอมจนใส่อะไรไม่ได้เหมือนกับกระดูกเดินได้นะคะแล้วก็หมดแรงอาหารไม่อยากทาน ก็นอนอย่างเดียวค่ะนอนอย่างเดียวลืมตาพูดก็ไม่มีแรงที่จะขยับตาที่จะมองคนนะคะ ก็คิดว่าตัวเองนี่คงจะ หมดแล้วค่ะ มาโชคดีค่ะที่ฉันได้เจอกับเซนิตินเบาหวานความดันจากการที่ไปตรวจคุณหมอบอกว่าอย่างนั้น แกก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่ทานตัวนี้สิลองดูดิฉันบอกว่ายาฝรั่งยังเอาดิฉันไม่อยู่เลย ทุกอย่างที่ฉันทานหมดแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับดิฉัน แล้วถามว่าแพงไหมแกบอกว่า มันก็แพงอยู่นะแต่ว่ามันได้ผลดีมากตรงไหนมันก็ อะไรบุ๋มหมดละค่ะมันบวมฉุกอะค่ะ แกก็บังคับให้ฉันทานก็ฉีกเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้น บอกว่าถ้าแม่ไม่หายหนูไม่เอาตังค์แม่ทานไปเลยนะทานไปได้สัก 4-5 วันแรกนะคะ มันหนักขึ้นมากเลยค่ะจากที่เวียนหัวเนี่ย เวียนหนักขึ้นนะคะ จากที่ขาแขนเนี่ยเรายังพอว่ายกได้ยกไม่ได้เลยค่ะมันหนักไปทุกส่วนของร่างกายพอทานยาไปได้ประมาณ1 เดือนครบกำหนดที่หมอสั่งให้เราไปเช็คค่ะเราก็เข้าไปเช็ค ปรากฏว่า ความดันดิฉันหายไปเบาหวานลดลงจาก200กว่าก็เหลือแค่100กว่า140-150อะไรเราๆนี้ค่ะ แล้วพออีกหมอนัดอีกเดือนหนึ่งให้ไปอีกดิฉันก็ทานยาตัวนี้มาตลอดนะคะ พอทานได้ชุดแรกหมดเอาชุดที่2ต่อ ปรากฏว่า <coughs> เบาหวานความดันของดิฉันดีขึ้นแล้วก็ไอ้บวมท้องบวมเท้าบวมนี่ยุบไปหมดเลยค่ะ กลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็ไปทำมาค้าขายได้แล้วสุดท้ายที่ดิฉันรู้ว่าดิฉันได้หายจากโรคที่ฉันเป็นอยู่โดยคุณหมอนัดค่ะเมื่อเร็วๆเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ก็ให้ไปเช็คทุกส่วนของร่างกายที่เราเป็นโรคอยู่เพราะว่า ได้กับตัวดิฉันเองซึ่งไม่มีความหวังแล้ว แต่กลับได้ชีวิตคืนใหม่ เพราะว่าเหมือนกับว่าดิฉันได้ชีวิตใหม่ซึ่งว่ามันน่าตายไปแล้วตั้งแต่ ต้นปีละค่ะมันยังอยู่ได้ถึงวันนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณเซอร์ดิตินและอยากจะบอกให้ทุกคนนะคะที่เป็นเหมือนอย่างดิฉัน
ภาอินทโชติค่ะ ฉันเป็นเบาหวานมา 13 ปีแล้วค่ะ รักษาที่โรงพยาบาลตลอด 13 ปี ยิ่งรักษาก็เหมือนยิ่งหนัก อาการมีแต่ทรงกับทรุด น้ำตาล 200 300 บางครั้งถึง 500 ดิฉันเคยน็อกเข้าโรงพยาบาล 2 ครั้ง หมอบอกว่า ป้ามีโรคเพิ่มมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวใจ พอมาเจอสนิติน ทานสนิติน ตอนนั้นอาการเหมือนคนใกล้ตาย ต้องให้แนะนำทานสนิติน ฉันทานสนิตินครั้งแรก โดยที่ไม่รู้จัก เลยว่าสนิตินคืออะไร มาจากอะไรฉันไม่รู้จักแต่ความที่ฉันอยากหาย อยากทดลอง เพราะที่ฉันลองมาทุกอย่าง อะไรที่ว่าดี อะไรที่ว่าแพง ดิฉันทานมา ทุกอย่างใครจะเอ่ยอะไรมาดิฉันทานหมดเพราะความอยากหายแต่ไม่เคยดีขึ้นเลยค่ะ จนมาเจอสนิตินฉันทานได้1 เดือน ความดันลดลง เบาหวานลดลง น้ำตาลดีขึ้น เท้าหายชา มือหายล็อก หมอเรียกเข้าห้องสอบเลยว่า เดือนที่แล้วน้ำตาลยัง 400 อยู่เลย เดือนนี้ทำไมน้ำตาลป้าเหลือแค่ 118 ทางถูกแล้วนะคะ ที่เข้ามาทานสนิตินค่ะ ดิฉันมั่นใจ 100% นะคะว่าสนิตินจะเป็น สิ่งสุดท้ายค่ะที่ฉันเลือก ขอฝากชีวิตไว้กับสนิติน